สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนเช้าสามโมง เบื้องบรรยากาศหนาวๆพี่น้องหมอก ตั้งจนฮอดป่านนี้ยังไม่ได้เลิกอยู่พี่น้องหมอกมึงด้วย อากาศหนาวๆหมอกเยอะๆพาพี่น้อง เอาบรรยากาศช่วงเช้า นะครับเมืองทะเลหมอกเลยพี่น้อง ขาวเปี้ยไปหมดเลยพี่น้องเลย นะครับ อากาศทะเลหมอกยามเช้า นี่อากาศอยู่ที่หนึ่งองศาคือเอาละพี่น้องเลย หมอกเต็มเลยพี่น้องเลย อากาศหนาวๆ ทักทายพี่น้องตอนเช้าตอนเช้า เมื่อกี้ กี้เนี่ยไล่ไป ส่งหลาน เราลงฮูเมโทรก่อนเลย ลงไหลได้ได้สิบนาทีมั้งพี่น้องสิบกว่านาทีมั้ง อันนี้ก็จะไล่เรียนไปจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศน้ำเศร้า หมอกเยอะๆยามเช้า อากาศหนาวๆ <laughs> เหรอครับโอ้ยเบิ่งรู้เผื่อพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นอย่างเลยมีแต่หมอก สวัสดี hello good morning <laughs> สวัสดีทักทาย ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่แวะมาเบิ่ง บรรยากาศหนาวๆ ทะเลหมอก Hello love love life สอง สวัสดีครับผม How are you บ่ได้ลงคลิปกันเลย ทักทายไลฟ์สดเอา จักหน่อย มาเบิ่งบรรยากาศ หนาวๆยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเข้างานนี่คือเก่านั่นล่ะ บรรยากาศยามเช้า ทะเล ชมวิวสวยๆยามเช้าเนาะพี่น้องเด้อ ทะเลหมอกเลย อากาศดี หมอกยังเต็มอยู่เลยพี่น้องเลยเพื่อ มืดตึ๊บมืดตึ๊บ มืดไปด้วยหมอก อากาศหนาวๆไหมพี่น้องไหม เบิ่ง บรรยากาศหนาวๆน้ำกันอย่างน้อย ใบไม้เป็นตุ่ม กำลังผลิ คุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่ง โต้ลมหนาวน้ำกันอย่างน้อย หมอกหลาย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับว่าขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม บรรยากาศหนาวๆหมอกเยอะๆครับเป็นทะเลหมอกอยู่เด้พี่น้องพุ่นล่ะ เหลียวบ่เห็นอย่างนี้เลยพี่น้องเด้อ หมอกหลายคักมื้อนี้ ครูพาเด็กหน่อยมาเหมันหนาวบ่นี้ยัง พามายางอยู่เนาะ ภาพก็ที่เคลื่อนไหวนะพี่น้องนะ เคลื่อนไหวแห้งนะพี่น้องเนาะกับเพิ่น เบิ่ง เห็นหมอกยามเช้าก็อยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อากาศหนาวๆฮือ เย็นจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี้เห็นงามพี่น้อง หมอกทางนี้ไหม พุ่นล่ะ ขาวเปี้ยเลยพี่น้องเลย บ่แม่นฝนเด้พี่น้องหมอก ทะเลหมอกเลยพี่น้องเด้อพุ่นล่ะ พุ่นล่ะครับ ขาวจานพันเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ อยู่ริมแม่น้ำ โอ้เรืออีหยังน่ะพี่น้องว่าแล่นแต่เช้าเด้อพุ่นล่ะ เรือกระปุก งามมีแต่ละเรืออันนั้นไหม ครับทะเลหมอกช่วงเช้าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็สามโมงกว่าเด้อพี่น้องยังหมอกยังมืด ปกคลุมไปด้วยหมอก ครับคงเรืออีหยังวุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง ว่า เหลียวบ่เห็นหยังเลยพี่น้องมืด มืดไปหมดเลยพูดหรอ ท้องฟ้า หรือแม่น้ำสวยๆ อากาศนิ่งๆชมหมอก อากาศยามเช้าแล้วพี่น้องรักก็ดี หนาวๆน้ำกัน อากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ย สวรรค์หมอกทั้งนี้พี่น้องมึง ขอบคุณหลายนะครับเด้อที่แวะมาพวกเราบ่แม่นฝนเด้อพี่น้องขาวออกลากอยู่บ่แม่นเด้อครับหลังต้นไม้ไปหั่น เป็นหมอกเด้อพี่น้องเด้อ ทะเลหมอก ท้องฟ้ามืด เออเย็นจ้อยๆเลยพี่น้องเด้อ <laughs> ไปครับขอบคุณหลายครับที่แวะมา ไปครับไปเลยก่อนเข้างานทักทายจักหน่อย หนาว <coughs> เบิ่งบรรยากาศยามเช้า <coughs> หมอกมามาทางนี้พี่น้องเบิ่ง ขาวจันผ่านมาเลยพี่น้องเอ้ยป่ะ โอ้ หมอกแห้งมื้อน่ะพี่น้อง โอ้ ตื่นขึ้นมาว่ามันฝนนะพี่น้องขาวอากลาก <laughs> โอ้ หมอกเนี่ยมาแห้งแต่มือเหลียวบ่เห็นหยังเลยพี่น้องถึงๆ ทักทายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมาเบิ่ง เอฟ ซี พ่อใหญ่ซีและเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ พี่สงสวัสดีครับผมสวัสดีอ้ายที่แวะเข้ามา บ่ได้ บ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อเลยอ้ายก็เลย มื้อนี้มาเฮ็ดงานก็เลยทักทายเบิ่งเห็นหมอก ทำไมปลูกแตงโมน้ำมึงสิคือสิคักกว่าพี่ <laughs> หมอกหลายๆที่คือสิ โอ้หมอกแตงโมพี่สงกำลังไงเนาะเป็นตาแซ่บอยู่ตัวละเนาะ เป็นตาหวานดีตัวละ ไล่เลียนไปจักหน่อยพี่ จากสิบกว่านาที ก่อนเข้างาน บรรยากาศหนาวๆยามเช้าหนึ่งองศา เอ้ย เย็นจ้อยๆเลยพี่สงเอ้ย เป็นยังไงพี่สำบายดี <laughs> งดลงคลิปจักหน่อยกันพี่ ยังยากการยากงานกันเลย บ่มีเวลา สิหาถ่ายคลิปถ่ายคลิปทั้งไหนบ่ <laughs> ไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์ได้สองสามมื้อมาหั่นน่ะพี่น้อง พี่ ก็เลย เพิ่งมาไลฟ์เบิ่งมื้อนี้ลองเบิ่ง ลองลองไลฟ์เบิ่งอีกคือ เพื่อ บ่ไลฟ์ก็โดนหลายก็ เส้น อิหยังก็ ลงตายเบิดเลยพี่สงเลย มักแตงโมดกเนาะพี่เนาะลูกใหญ่ด้วยเด้แตงโมเจ้าไหมอู้เป็นตาสอนเด้ แตงโมน้ำหมอก <laughs> ถ้าแม่นอยู่พี่ก็จะลูกใหญ่ดีเนาะอากาศเย็นอยู่พี่เนาะ เออ เลี้ยอย่างมาแลนตะเศร้าเท่านั้น เออ โอ้ยหนาว ป๊าดเบิ่งเลี้ยอย่างมาแลนตะเศร้าเถอะพี่น้อง เออ อายน้ำ เรือใหญ่ วิ่งแต่เช้าเลย นะครับหมอกหลายๆพี่ป่ะ เหลียวบ่เห็นอย่างใดทั้งๆ อากาศหนาวบอกครับหนาวที่พี่ส่งเลย หมอกหลายครับ อยู่หนึ่งองศาที่พี่ตอนนี้นะ นะครับเป็นทะเลหมอกเลยเมื่อเช้านี้ ตื่นขึ้นมา มืดตึ๊บเลย หมอก <laughs> เหลียวบ่เห็นหยังเด้มื้อเช้านี่ไปส่งหลานไปโรงเรียนมื้อเช้านี่ มันหมอกหลายหมอกแฮง มื้อนี้ มื้อนี้ สามโมงมาเนี่ยก็เริ่มจางๆไปเลย แต่ก็ยังมีคุณครับก็ยังหลายอยู่เดะพุ่นล่ะพี่สงพุ่นล่ะ ยังมืดอยู่พุ่นล่ะ ก็สิเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ก็ได้ คืนก็ฝนตกอีกเดะรายงาน รายงานฝน พยากรณ์อากาศก็ฝนตกอีกเดะมื้ออื่นน่ะโอ้ หลบไปหลบมาอยู่อากาศบ้าน อยู่เมืองไทยตอนนี้อากาศร้อนโอ้ยมันก็สิแม่นอยู่แหละพี่เอ้ย อยู่นี่หนาว หนาวบ่เลิกบ่แล้วเทื่อ ตอนนี้อยู่ <laughs> สวัสดีครับพี่เนตรที่แวะเข้ามารับชมส่งกำลังใจว่าได้เฮ็ดงานบ่พี่มื้อนี้ บ่ได้ <laughs> ลองไล่เล่นไปซื่อดอกพี่จักหน่อยจักสิบกว่านาที ก่อนเข้างานซื่อ บ่ได้ลงคลิปก็ลองไล่เอาเป็นคลิปเอาซื่อดอก <laughs> ครับ ขอบคุณพี่ส่งขอบคุณพี่เนตรด้วยครับเด้อ ทางสวิตเป็นจั่งใดหนาวแฮงเนาะทางพุ่นก็ได้ หิมะลงแฮงคือกันเด้ เฮ้ย อยู่นี่หมอกแฮงมื้อเนี่ยพี่ หมอกหลาย ขอบคุณสติ๊กเกอร์หัวใจกอดๆรัวๆ <laughs> หนาว เอาจักหน่อย เอาก่อนเข้างานจักหน่อย <laughs> ไล่ ไล่เล่นไปจักหน่อย มาเบิ่งหมอกยามเช้ามันยังบ่ทันได้จางอยู่สอง สามโมง มืด ยังคงมืดอยู่ แล้วครับเป็นหมอกทะเลหมอกอยู่พี่ สวัสดีทุกบ้านเด้อค่ะว่าซั้นจากพี่เนตรทางสวิตของเรานะครับนะ ฝากสวัสดีมา มือหมอกมาแห้งอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมึง ขาวเปี้ยเลย บ่ได้เปิดเสียง บ่ได้เปิดเสียงค่ะ สู้สู้สู้ <laughs> อันนี้ก็นี่ไล่เรียนไปจากสิบกว่านาทีเนาะพี่จากสิบ สี่สิบห้านาที ไล่เพราะเป็นคลิปไม่ซื้อดอก เราก็จะได้เข้างาน มาเห็นงานเป็นน้ำเสาไปส่งหลานแล้วก็เลย เห็นบรรยากาศหนาวๆจักหน่อยก็เลย บ่ไล่โดนดอกไล่จาก สิบกว่านาที พอมี งานส่ง รถจักรยานก็ไหลไป พอมีงานส่งเจ้านายเพิ่นไป เฮ้ยหนาวดิหนาวบ่พี่ทั้งพุ่นล่ะพี่ หิมะตกแข็งอยู่คือเก่าบ่ทั้งสวิตเฮา เอาสิบห้านาทีเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอากาศหนาวครับผมคือเช่นกันครับผม โอ้เรืออหย่างมาแล่นแต่เช้าครับพุ่นล่ะ โอ้เป็นตาย้านอยู่ติ เอาหันสองสามมื้อขึ้นหลังอากาศยังดีแน่อยู่ดิสิบกว่าองศาแปดเก้าองศาใครแน่อยู่นี่ มื้อนี้ตกมาอยู่หนึ่ง เย็นจ้อย ไอ้ฝนหน่อยหนึ่ง ฝนตกตลอดอาทิตย์เลยค่ะ สามองศา อยู่นี่หนึ่งองศาเลยพี่มื้อนี้ มื้ออื่นน่ะฝนตก <laughs> มื้ออื่นฝนตกเบิดมื้ออีกแล้วมื้ออื่นก็ได้ เริ่มแต่ สี่ทุ่มไปมั้งเบิ่งพยากรณ์อากาศ น่าจะตก ทั้งวันอีกแล้วมื้ออื่นก็ได้ หนาวร้อนๆ จักสิเอาจั่งใดแท้อากาศก็ได้ ไล่จากสิบห้านาทีนะครับเด้อ อีกสองนาที เบิ่งหมอกยามเช้าซื่อพี่เอ้ย <laughs> พอได้มีคลิปให้ ส่งเจ้านอกเจ้านายไป เฮ็ดหยังก็บ่ พอปานนั้นล่ะครับเนาะ สัวเฮ็ดงานเอาบ่ได้ดอกพี่เอ้ย ออกไปไหนก็บ่ได้ <laughs> ฝนตก ออกไปไสก็บ่ได้ติพี่ นี่ อีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาที ไล่สิบห้านาที ไล่ยาวบ่ไล่บ่ไล่โดนนะครับมันอากาศเวลาบ่พอครับเวลา ที่ได้เข้างานอีก คือกันค่ะ <laughs> อืมเวลา บ่หลายยามเช้า เวลาบ่หลายก็ที่ ทักทายยามเช้าจักหน่อยซื่อ อากาศ หมอกเต็มเลยพี่น้องพุ่น ขาวออกลากเลยพี่เนตรพุ่น บ่แม่นฝนเด้ <laughs> เป็นทะเลหมอกมื้อ ช่วงนี้อากาศบ่บ่เป็นใจถ่ายคลิปกะบ่ได้ค่ะแม่นแม่นแม่นพี่ผมก็บ่ผมก็บ่ถ่ายเลยเดี๋ยวนี้ผมเลิกเลยผมขี้คร้าน ลงผมบ่ลงคลิปหลายมื้อเลยพี่สามมื้อแล้วไหมบ่ลงคลิปโอ้ยเรืออิหยังมันเป็นแล่นเป็นตาย้านแท้จักสิไปถ่ายไสพี่เอ้ยมันหนาวพร้อมแหละก็เลยขี้คร้านออก ไปย่างไปทางใดก็หนาวโพดก็เลยบ่อยากออกไปหาถ่ายคลิปก็เลยบ่ได้ได้หาถ่ายคลิปเลยเอาครับ ขอบคุณพี่เนตรนะครับด้วยขอบคุณพี่สงขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับเนาะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับเด้อแมนแมนค่ะครับผมก็จะได้ลงเวทีแล้วพี่ก็จะได้ไปเข้างานแล้วครับเด้อขอบคุณหลายๆที่แวะมาเด้อพี่เด้อเอาไว้เจอกันใหม่